สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดกับผ้าพีพระน้องนะคะ มาที่วัดศรีสว่างวงศ์นะคะบ้านหนองบัวบานนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ พอจำเราบอกว่า อาจจะพามาเบิงนะคะ ของโบราณของเก่านะคะ อยู่ที่ ศาลปูผาขาวนะคะ เดี๋ยวแอดพาไปเบิงน้ำกันนะคะ พอจำเราบอกว่า มาพอสิพาไปเบิงนะคะอยู่ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ ศาลปู่ชีปะขาวนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่กับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องรัตมณีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะคะ ไปค่ะไปเบิ่งน้ำกันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ สร้างนะคะสร้างกำลัง เอาตะไคร้แอมแบบบ่อพ่อ
ได้ แย่มก็กัน
ค่อยบ่ฮ้อนเนาะ
พ่อนค่อยบ่ฮ้อนเล่า
ค่ะ
บาดนี้กัน ไก่กาน้ำนี่เวลาไผยังเขามาสิล่ะ
จ้า
นี่ไหแต่โบราณนะเบิ่งมา
โอ้มาเบิง
อันเปิดตามาว่านี่ อันนั้นของข่อย
บ่ไปไว้แล้ว
เออ เอาไปไว้
เป็นเกแกกันเป็นไฮบ่พ่อ
เป็นแก่กันเนี่ยสองหน่วย
ได้มาแต่ใส่หรอพ่อ
แต่กี้แต่เป็นหนุ่มแต่14 15ปีบ่ไถนาไปหน้าอยู่อันรอบประตูวงไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่กี้สมัยแต่กี้มันเอากล้วยไถนาบ่
ค่ะ
มีไถแบบมันบ่มีรถไถดิแต่กี้ ไถไปอย่างที่เขาก็น้ำกล้วยไปเรียนบ่ มันกล้วยไปตำไถ
อืม
ขุดจิ้วแล้วก็ได้ก้นขึ้นมาบัดเนี่ย
ค่ะ
หน่วยนี่จนแตกหมดเนี่ยกล้วยไปตำไถเนี่ยได้สองหน่วยมีสองหน่วยเอา
ค่ะ อืม
ไถมันมึงเนี่ย
โอ้อันนั้นยังดีๆงามๆอยู่เนาะ
ไถ อันนั้นเอออันนั้นยังดีๆอยู่
ไหโบราณ
ไฮโบราณ
เป็นไหโบราณ
ไอ้โบราณ
แจกันบ่มันมาน้ำกันบ่พ่อน่ะ
อัน
โอ้งามงาม
บ่มีสองอัน
โอ้แต่สองอันใหญ่นี่มันบ่
มีสองอันนี่ มีสองอันเท่านี้ มีสองอัน
อืม
เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
หมุน
พ่อจ้อมขาได้มาแต่ไสกว่า
วัตถุโบราณนะครับพ่อจับ
ฮะ
ได้มาแต่ไสกว่า
แต่พอจำเป็นหนุ่มแต่เป็นบ่าวน่ะไถหน้าไปไถไปมันไปตำไหอยู่ไหหน้านี่นะ
โอ้โอ้
เหตุ
อ๋อ
งามเนาะ
กันว่าไหบินมันบ่พุ่นน่ะ
ค่ะ
นี่หน่วยนี่บ่
เอานี่เบื้องแน่นนี่นี่
บิน ใครอยู่หน่วยนี่
ยังเหรอพ่อ
นั่นนั่นนั่น
ก็สิคิดแล้วก็สิมันไหของปู
โอ้เลขบ่
โอ้
แต่กี้บ่อันบ่มีปูผ้าขาว
ค่ะ
เอาขึ้นไปในโบสถ์โอ้ขึ้นไปในศาลา
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปในศาลาบ่
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ได้ปูมาก็เลยจะคิดว่าจังไดเลยเอาลงมาเมื่อวาน
อืม
จะคิดว่าจังไดคิด เป็นจังไดบุคือจังของเรานี่นะ
สิแม่นของเพิ่นละ
ค่ะ
ก็เลยได้เอาลงมาให้เรา
ค่ะ
บ้าน
จักพันปีละพ่อคิดว่า
โอ้ยมันสิบ่ประมาณ1,000 2,000ปีบ่
ค่ะ
อืม
แต่ความสร้างนี่แต่ความนำบ่
ค่ะ
โอ้หลายพันปี
คือสร้างตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นมาอยู่ก่อนมีบ้าน2-3หลัง <coughs> เพิ่นมาถางป่ามันมีแต่ป่าย่างนี่นะหมู่นี่วัดบ่ห่มต้นย่าง บ้านเพิ่นมาทางก็เลยมาฟ้าน้ำบ่อนี่ล่ะก็จังว่าได้เฮ็ดทางมาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่า
ค่ะ จ้า
อยู่นี่ก็เป็นอารามเก่าแต่ชาติก่อนนี่หม่องเฮียนเพิ่น
ค่ะ
อืม
หม่องโบสถ์หม่องนี่ที่ของเก่าเบิด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นของเราล่ะเนาะคิดแล้วเนาะ
แม่นค่ะของเราล่ะ
ค่อยคิดอยากเอาลงมาบ้าน ตะกี้ก็อยู่เอาไว้ในศาลาน่ะแต่พัดใด แต่พัดตั้งศาลามา
ค่ะพ่อขาหนูอยากถามว่า ปูผ่าขาวบ่แม่นชีผ้าขาวแม่นบ่ค่ะ
บ่คือเอิ้นแบบว่าผู้เฒ่าเก่า
ค่ะ
เพิ่นนี่เอิ้นผู้ผ้าขาว
ปูผ่าขาว
เพิ่นบ่แม่นว่าชีผ้าขาวดิผู้ผ้าขาว
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนั่นจิก็ว่ามาแต่ไสพ่อผ้าขาวจังซี่นะ
อืม
ความหมายนะ
แล้วอายุเพิ่นพอประจำพ่อประมาณได้บ่คะว่า
บ่รู้จักเลยบ่รู้จักเพราะว่าเกิดมาก็ เพิ่นก็นิมิตในฝันว่าเพิ่นอยู่หั่นอยู่กับต้นม่วง
ค่ะ
เพิ่นนิมิตฝันอยู่หั่นเลย
หุ่นเพิ่นนี่แหมประจำเพิ่นก็สิอายุประมาณเท่าใดยังบ่ทันได้เฒ่าเด้
นั่นล่ะ อันหุ่นนี่ประมาณ60หุ่นเราประมาณ
60
60
อืม
60ปี
ค่ะ
อันที่เรียกกันคือจังเรียกอยู่ขาเราเบิ่งนะครับนี่
ค่ะ
อ้าวประจำว่าคือจังเหล็กอยู่ค่ะ
เห็นบ่
เออแม่นอีหลีพ่อ
เลขอยู่ขาบ่มันสิมีอยู่ไหนำเพิ่นบ่พ่อบัด
เออ บ่
อ๋อ
เอามามื้อที่แรกบ่มีที่หั่นน่ะ
ค่ะ
อ๋อมื้อแรกบ่มีเนาะค่ะเนาะ
มื้อแรกบ่มีแต่ว่า
เลขโยขาเลขโยขาปู
สังเกตเบิ่งเบิ่งสิเอานี่ออกให้เด้อ
โอ้ยลูกหลานขอซองเลขเด้อ
ขออนุญาตเด้อปู
หาเทียเป็นแนวทาง พ่อให้ลูกให้หลานได้ รุ่น ได้ซ่อมมีโชคมีลาภ
อ้าวบ่มีเด้เนาะประจำเนาะมื้อแรกเนาะ
มื้อที่แรกบ่มี
ค่ะ
เบิ่งดู
ปูค่ะขออนุญาตนะคะปู
เอา คือเลขศูนย์นี่ล่ะ
ก็ยังว่านี่แหละคือยังเรียกศูนย์ก็ยังเรียกหกยังไปอีก
ค่ะ
ค่ะ
เอาซองน้ำกันเด้อพี่น้อง
ซองมือค่ะ
เป็นตัวเลขอยู่ เบิ่งทางนั้น
อยู่ขามองเขียวๆเนาะ มองเขียวๆซ้ำๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งอยู่มุมนี่ก็คือจัง 35
แม่นบ่ แม่นบ่พ่อมองเขียวๆซ้ำๆนี่เนาะ
มันเขียวๆนั่นล่ะเบิ่งคักๆนี่
ศูนย์อย่างเนาะ
มื้อเช้านี่เอาผ้าเช็ดก็บ่ออกเอาผ้าเช็ดออกให้เราอยู่มื้อเช้าก็บ่ออก
ค่ะ
สิพากันพิมพ์เบิ่งนะคะให้เพิ่น ซ่อมเบิ่งก่อนนะคะ
09บ่พ่อ
ยังว่านี่คือไปจังซั่นล่ะ
ศูนย์ ค่ะ
คือศูนย์คือเก้าไปจังซี่เบิ่งจังหนึ่ง
คือศูนย์คือเก้าคืออัน คือหกเนาะ เลขเก้ากับเลขหกเป็น
เก้ากับหกมันเป็นอันเดียวกันที่เรา
ตัวเดียวกัน ค่ะ แต่ว่าอยู่ยาม
ที่บอกจุดแต่ว่าที่เฝ้าเมื่อเฝ้าน้องไปดอนปู
แต่ว่าอยู่ยามปูนี่ มาเบิ่งอยู่ยามปู
เห็นว่านี่ เอาเบิ่งอยู่ขาแล้วก็เบิ่งอยู่ยามพัน
ค่ะ
90นี่
ยุคขาน่ะ09นะคะยุยามปูนี่บ่แม่น95บ่เนาะเบิ่งเลขหาแม่พ่อ
นี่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 เลขเก้านี่
เฮ้ย
นั่นแหม่
ศูนย์
ส่งคืออยู่
นั่นแหม่
บ่เก้าหาบ่เก้าหาก็ 93สองตัวนี่แหละ
เออนั่นนั่นนั่นเห็นบ่เปียที่
ค่ะ
มือ
น่าเลขหาชัดเด้
หาชัด
หลังจากมันอย่างงูเนี่ย
นี่ล่ะประมาณนี้
นี่นี่
อืมโอ้สาธุสาธุปู
นี่เขาว่าตัวนึงนี่นี่
บ้านเลขที่นี่ก็บ่แม่นเขาจำจังเฮ็ดเอาดิ
นี่ไปเวิร์ดกันเขา
ค่ะ
คือเรามาบอกก่อนมือเสี่ยวเรามา
ค่ะ
เราว่าเฮ็ดบ้านเลขที่พอเด้อว่าซั่นเราบอก
จ้ะ
495/60โอ้ทับ6 14เราบอกจังว่าได้เฮ็ดเรียกบ้านเรา บ่มันเฮาเฮ็ดออก
โอ้ยมั่นใจเราเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
95นะคะ แต่ว่าอีพ่อเราก็ว่าเรามั่นใจบ้านเลขที่ปูเดอร์ว่าสั่น
นั่นนะรัดมานี่นะ
95นะคะ95นี่ละเอาอยู่ยามนี่95แต่ว่าเลขหานี่ชัดเนาะ
95
แต่ว่าก่อน
95บ่ 95ก็75เด้อ
อยู่ยามก็มีที่
มือ
เอามีไปเวิร์ดบ่
มีไปเบิด
มี อีพ่อมาเบิ่งดูพอรอบ
โอ้ย ไหนล่ะ
นั่นเด้เบิ่งอยู่กล้องหนูก็ได้
อ๋อที่เป็นจุดดำๆ
อ๋อ
หาชัดหาชัด
นี่ดิอันนี้เก้าตัวนี้เนาะ
95หรือ 75
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นสิให้ลูกให้หลานเป็นจังซี่เลย
95บ่พอ โอ้สาธุ
นั่นอยู่ต้นไม้ไปเบิ่งเด้อ90
เอาบ่
เออ ฮะออกมาสิบอกซ้ำซ่าบ้านนี้
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมพอล้อมเราก็บอกว่าเห็นอยู่ต้นไม้อีกนะคะอยู่ต้นโพบ่พอ อยู่ต้นโพข้างศาลปูนี่ละ
ที่เป็นต้นพ่อวะนี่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 เห็นบ่
อืม
ชัดเจนเลยพูด
เรียกอะไร
เลข90พอพูดอ่ะ เห็นว่าพูดพี่นี่นี่เลขเก้านี่เลขศูนย์
อืม
เพียเห็นบ่เพียมึงเกิกนี่เพีย
หาชัดมากอยู่ยาม
เขาเลขปูมีไว้เบิดเนาะ
อืมแม่นอีหลี
นี่ทุ่มหนึ่งมาเห็นยี่นี่บาดนี้นี่
ค่ะ
นี่แต่เขาเจ้ามาส่องอยู่บ้านจะเป็นเขาเจ้ามา
เนี่ยเขาเจ้ามางงงงวยไม่เห็นอย่างมาเบิ่งโอ้ยแม่นมูนี่ตัว้นี้
โอ พี่อยู่ใบนี่ก็มี
มีไปเบิดเด้อ
มีไปหมดเอา
ขันอยู่เฮือนปู
<laughs>
เพราะว่าเพิ่
มีแต่โชคเด้อมานี่มีแต่ของดีมีแต่ทรัพย์สมบัตินะคะ
นสิเฮ็ดไว้เบิดเลย ทั้งเทิงนี่ก็แม่นอยู่จักแม่นยังเนี่ยเพียเห็นบ่เพียเบิ่งเอา
ค่ะค่ะ ผู้เพิ่นก็จะให้ทุกผู้ทุกคนเนาะผู้ใดมีโชคมีหยังก็
ชัดเจนมาเบิ่งซ้ำซ่าบ่ทัน
ค่ะ
ตัวเดียวกันบ่
นั่น
กับอยู่ยาม
0 09
ตัวนี้90
09 06
เบิ่งพุ่นเห็นบ่นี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 ่เดี๋ยวสิบอกนี่เห็นบ่พุ่นชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้ามาเห็นนี่จังว่าได้มาเบิ่งอ๋ออยู่นี่ตัวนี้ว่าซั่น
เก้าตัวน่ะ
90นึงว่า
90 บ่
90
ทั้งเทิงไม่หยังงูนี่ทั้งเทิงนี่นี่นี่
90
นี่ไม่หยังงูเบิ่งเอา
ค่ะ
บออกจากหันเบิ่งนี่ได้บาดนี่เขาเจ้าซี่ก็เลยมาเบิ่งนี่อีนี่อีก
นี่เรา เอา 90นี่เราพ่อค่อยตรงกับโยขาปูเราอยู่ยามปูก็ตรงกับบ้านเลขที่ปูอีก
นั่นนั่นเห็นบ่
อยู่นี่ก็71ซั่นตัว
เอา
เบิ่งเอา
ฝันดีบ่บัดนี้
ฝันดีอยู่
ฝันให้หนูแน่หนูสิเมียบ้านแล้ว
เอา
<laughs>
เมื่อคืนนี่ฝันว่าคนเต็มไปหมด
ค่ะ
อยู่ในวัด แต่ว่าก่อนมือเสี่ยวปูมานี่
ค่ะ
ฝันว่าเห็นหมาแต่ว่าขาตายเบิดหมาแต่ว่าหมานี่มันสิเป็นพวกม่านซ่อมเบิงตามนิมิต
ค่ะ
อืม
ในฝัน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าขาตายเบิดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนฝันเห็นคนเต็มวัดถึงยังวัดคือเก่าฝันดีอยู่ดิ
โอ้ยคนสิถือเลขหลายพ่อ
ฝันดีอยู่
ค่ะ
เรียกหลายคนจะมาเต็มที่นี่ละบัดนี้พ่อ
เออสิคิดว่างสั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าแม่นอยู่
แต่อีพ่อมั่นใจ
ก็ มันใจกับ บ้านเลขที่เล่านี่แหละตัวนึง
มั่นใจบ้านเลขที่ปูนะคะ
บ้านเลขที่ปูนี่แหละ
เดี๋ยวสิพาไปส่องบ้านเลขที่ปูอีกที่หนึ่งนะคะ
เพราะว่าเราเป็นผู้บอกเฮ็ดบ้านเลขที่ตัวนี้
ค่ะ เราสั่งเป็นบ่
เราเป็นผู้สร้างเลยแม่นบ่คะพระเจ้า
เราเป็นผู้สั่ง
ค่ะ
อ๋อบ่ได้คิดเองแล้วเนาะ
แต่ลูกเขียนไว้แต่มันขึ้นเลย
อืม
ลูกเขียนไว้ย่ำขึ้น
ลูกเขียนไว้เลยแมันบ่พ่อ
คนสั่งคนบอก
บ้านเลขที่ปู่ผ้าขาว4956/64แล้วก็อยู่ยามกับ95พี่น้อง
อืม
อยู่ยามปูนี่ก็หาชัดเจนแล้วล่ะไป
ค่ะ
ตัวเก้าอาจจะบ่ชัด
เลขหาชัดนะคะ
เลขหาชัดปูให้แล้วล่ะโชคลาภพี่น้อง
บ้านเลขที่ปู่ผ้าขาว 495/64 นะคะ
เอาลูกเราสิเขียนเพื่อความมั่นใจนะครับ
นั่นน่ะ
495/64 นะคะ
สิได้เฮ็ดป้ายดีๆมาไว้เราอยู่มันเฮ็ดอยู่
ขอบคุณพี่น้อง
ค่ะ
แต่มันแรงนะ
นะครับเด้ อ
ค่ะอันนี้เป็นการชั่วคราวเนาะค่ะเนาะ
ที่มาให้กำลังแรงใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดรูปกระดิ่งนำนะครับเพื่อว่าจะได้พลาดคลิปใหม่ๆ
อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ปูนะคะ ปูผาขาวกับ 495/64 นะคะ อันนี้ก็เป็นปูสั่งนะคะสั่งให้ เอาบ้านเลขที่ตัวนี้นะคะ พอจำเราก็บอกว่าเราก็เฝ้าลุกมาเขียนไว้แต่ตอนกลางคืนนะคะ ปูไปเข้าในนิมิตนะคะ ก็ นี่แหละค่ะก็495/64 นะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปเสี่ยงไปรุ่นล่องเบิงนะคะ เพื่อว่าจะมีโชคนะคะ เป็นตัวเลขนำโชคแนวทางนะคะ ปูให้มานะคะพอจำเราก็บอกว่าเรามั่นใจนะคะ มั่นใจบ้านเลขที่ปูค่ะ 495/64 นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ